สบายดีพ่อแม่พี right ่น้องมาอสมุทุคนลหรือฝั่งลาวหรือสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสวัสดีพี่น้องต่างประเทศนะพี่น้องนี่กับพ่อแพ่กับน้องสมใจคือเ่าพี่น้องน้ำใจกับมาลินกับน้องมอดน้องวินานคางป่าอะไรพี่น้องมาลินมวนอะไรพี่น้องไปพี่น้องไปรีน้ำกันพี่น้องมามวนน้ำกันพี่น้องไปอน้องมอดน้องวินาสวัสดีน้องมอดสวยดีนน้องวินานนะพี่น้องน้ำใจก็เจ็บอยู่มือน้ำใจนี่พี่น้องเจียบแหงอะไร น้ำใจนียังไรเลยพี่น้องกะน้ำใจกะพักไม่มีเลยพี่น้องคันไฟหูว่ามือกะลุยแบบพี่น้องประชาทายจักรวรรดิขลุยนะแบบรักษาแบบไรพี่น้องก็มาคอมเมนต์ให้น้องใจได้เลยพี่น้องเดี๋ยวทำใจตามที่เอฟซีหรือใครจะได้บอกเลยด้วยพี่น้องคันน้ำใจอ่านมาเป็นบางทีน้ำใจก็แคปมาให้ปูน้ำใจอ่านพี่น้องควรจะอ่านให้พี่น้องตกเลยน้องมินาตกยาหัวมันแมงวะอีปื้กอดอีดำอีดำาตามเป็ดอีดำาตามเป็ด เป็ดดำดำากมตดาำหมอนี่นะงหมดพีหมดนี่นี่หมดนี่หมดเอาเกือบอู้หมดจ้าหเนเายสบอยากคิดอีนะมอดให้ทุ่งว่าจะเหนอะไีมมีปีใหม่นี่เข้าไปเที่ยวกับบุศสาวเอาน่ะเลยกระุยมือกระุยแขนในสนามนอ ได้ไปนอน้นอนห่า่อยูย่เฮือนพี่น้องเจ็บแหลเะเจ็บก็ได้แบบอยู่เฮือนแหละบ่ได้ไปสาปีใหม่นีพี่น้องอยากไปลินน้ำหมูอยู่พี่น้องแต่บ่ม,<อ>มีหมูมีอยู่หมูแต่ไม่มีเพื่อนในางหอนแล้วจะตีก็ต้องไปสู้สองคน,นกูเป็น,นลูกน้องพี่บอ่อพาอะไรหนักเนี่ย ให้เลยเพื่นเออบมึงน่ะเอนห้ยเกอนอยากนาี่เขาเบิงซื้อเอาเออเบิงนางก่อนนางนางเอกกับระเอกนี่นะระเอกเอาพี่น้อเพลงเายอกนางเอกนางเอกไให้เดี๋นางเอกเขานไปเก็บปืไปเก็บรถ ไปไหม <c oughs> ยาวหนึ่งไปบอกบอกอย่าไปตามเลยนางอย่าไปตามกัเอาแอ้ไงน,นาง,นางพีพีเออไอยารย่เราสานิคซีาจะกัะจันบอกพี่ลองเดี๋ยวาจะกระจันก็ได้พี่ลอง หยอกไอ้นางมันเหนื่อยอยู่พี่น้องหยอกไอ้นางอีพื้นนะอีกที่หาอีกที่ห้เนาะเออไม่เรายังอยู่อยู่พี่น้องไม่ของแท้เราได้อันหนึ่งเลยนะไอ้มดไปหมดว่าจับกล่องให้อันนี้เปิดมืองเดียวจับไรเลยพี่น้องมือค้างอันนี้นะเจ็บแหงอะไรพี่น้องมึงนอนตีไพ่มือคืนทุ่คนน่ะนะนี่เดี๋ยว นี่สุกอยจะไปจับอันนั้นกอุ้ยนกอุ้ยนกให้มาหนกนะพี่น้้อองยบินเลยพี่น้อยูนกยามสัชูชินีนี่นี่ตอนที่น้องใจเคยเอาแล้วนะพี่นกย่งยังนิีอยู่อันเดียวน่ะ

โน่โ่้บกพี่น้องาไยาว่าชาราวโนนกัวาพี่นองไปหานาผยปึ้ดปีไหมนี่เขาไปลินนาะพี่น้องทำใจกับลินเถอะป่าแล้อุ้ยนางเอ้ตกจีนน่ะ โอ้จักจันอ้อย,ยนีนูน่เลยสกูไปทุกอย่างเนี่ยอ่จาจักจันก็ะแสบอยู่เลยพี่น้องจักจันนี่เ้าม่น่าสืมึงแ่เสืมเ,สมเียสกูจิมนอไรขึ้นมเพื่อมึงขึ้นมาพื่ออไไ่าให้มึงขึ้นนะ ไหวไห้เจ้าขึ้นซ้ำมีนางจะขึ้นเนา,าะนเอ้ยต่อไปอยังนอนก็อนโอ้ยเบือบ่อเบือ่อรักสังเกตนี่ในไรบ่มวนเลยกยสกูจะเ,เรียนผ่านไหมก็เบืดจ้ะวะไปได้เมื่อไรหมด น,นั่งนั่งเองเอาเกิดพี่เอกแล้ก <c> า <oughs> <c oughs> ้องเมื่อกันไปเก็บมือแรงอเไรวอลเลนก็วอลเลนจืดๆไปลต้องเก็บแรงอะไรมือนี่เรียกว่าจะเป็นยังไงแหง เอาไน้องสำรับที่นีน้ำใจขอลาไปก่อนเอพี่น้องเดยน้ำใจกับตัวมือเอพี่น้องเมือไาาแล้วก็อ่อนเกี่ยมมืออะไรี่น้องเจีบทั้งมือแหลวมันจะเป็นไข่เลยน้องจัดเป็นอย่างนี้นเนาเอาขอลาไปก่อนเลยไปนะ้องัสดีี่น้องเลยว่า